สวัสดีครับทุกคนนี่ก็เป็น EP สาม EP สุดท้ายที่เราอยู่ในมาเก๊านะครับ
เอเนจีเยอะเนาะ
หมายถึงเรา
เออ
วันนี้นะครับเราจะพาทุกคนไปเวเนเซียน
ชั้นสองก็จะมีท้องฟ้าจำลอง แต่คนก็เยอะมากเลย
อันนี้เพื่อนผมครับ เขากำลังนั่งสมาธินะครับ ไปกินอาหารมิชลินนะฮะ เมนูนี้ได้มิชลินที่ฮ่องกงนะครับ แล้วเขาก็มาเปิดต่อที่มาเก๊า เมนูสุดแปลก อันนี้ก็คือนกพิราบนะ
นี่นกพิราบแนวรูมาทั้งหัวอย่างนี้เลย หัวนกพิราบ
กินทั้งหัวเลย
เออมันก็สาบเหมือนสาบเลยเนาะ
นิดนึง
วันนี้จะไปไหนครับ
วันนี้จะกลับไทยแลนด์แล้วค่ะ
ดีใจไหม
ดีใจมาก
รู้สึกตอนนี้คือรักประเทศไทยมากนะครับ เดี๋ยวเรากำลังจะกลับประเทศไทยแล้ว
โอ้ยเหนื่อยอยากกลับไปนอน
<laughs> เรานอนโรงแรมนี้สองคืนนะครับ สองคืนสามวัน ไม่ได้ไปไหนเลยอะ กินข้าวที่นี่ <laughs> เที่ยวที่นี่อะช้อปปิ้งที่นี่โอ้ทุกอย่างอยู่โรงแรมนี้หมดเลย เล่นไพ่เล่นบอลอะไรก็อยู่นี่หมดเลยนะฮะ ก็เป็นโรงแรมที่ครบทุกอย่างมีทุกแบรนด์ เสียไป แปดหมื่น หุ้นกันนะ <laughs> เสียไปแปดหมื่นแต่โรงแรมแบบอลังมาก เออเอออะไรก็
มันไม่เหนื่อยบ้างเลยเหรอ เอเนจีเยอะเนาะ
หมายถึงเรา
เออ เดินเดินเดินออกมามาแล้ว เออเออเออ
เออ เออ เออ
พอเห็นหน้ามึงแบบก็ต้องมีอันนึง
เออ
อ่าไป ตอนนี้เวลาก็ประมาณ เที่ยงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวเที่ยงนะครับ นี่เราจะไปกินข้าวเที่ยงร้านนี้เลย ร้านนี้ก็เป็นร้านที่ขึ้นชื่อในมาเก๊านะฮะ แล้วก็หลากหลายเมนูได้มิชลินด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าอาหารจะน่ากินขนาดไหนนะฮะ เมนูสุดแปลก อันนี้ก็คือนกพิราบนะครับ เมนูนี้ได้มิชลินที่ฮ่องกงนะครับ แล้วเขาก็มาเปิดต่อที่มาเก๊านะฮะ
ก็มีกันชัด
โอ้เหมือนมันขาว
นี่นกพิราบแนวรูมาทั้งหัวอย่างนี้เลย หางหัว
นกพิราบครับ ไม่ไม่รู้มาจากสนามหลวงเกาะหรือเปล่าไม่รู้ คุณบอดครับ ตู้หนูนาบ้านเราได้ปะ หนูนาบ้านเราอะไร
เหมือนไก่รวนเค็มอ่ะ
ไก่ที่แบบเลี้ยงไม่โตอ่ะ
อ่ะลอง
แล้วต่อ
อ่ะต่อ
ก็
อ่ะต่อไม่กล้ากิน
ต้องการเยอะ
เป็นไงรีวิวหน่อย
เหมือนไก่รวนเค็มมันก็จะเค็มๆมันๆนะฮะ ก็ อร่อยละมั้งถ้าเทียบกับอาหารอย่างอื่นมันก็ จะมีรสชาติกว่า
อร่อยแล้วมั้ง
ดีแม่เมียมาขึ้นโต๊ะ
ค่ะ เป็นเมนูที่ขึ้นชื่อกับของร้านนี้
แล้วจะเชิญชวนให้เขามากินไหมคะอร่อยแล้วมั้ง
ต้องลองฮะต้องลอง
ต้อง
มันต้องลอง
แล้วนกพิราบอ่ะที่
หัวนกพิราบ
ร้าน ที่อร่อยอร่อยที่ทุกคนถือใส่กล่องกลับเลยจำได้ปะ
อร่อย
อร่อย มันต้องอร่อยกว่านี้นะกรอบๆกันนะ อันนี้เหนียวเนาะ เออมันก็สาบหมูสาบเนาะ
นิดนึง
มันก็มีนะกลิ่นเฉพาะตัวมัน
นี่ได้ออกไป ไม่ได้ไปไหนเลยเนาะ
หวานไม่ได้หวานไม่ได้ อร่อยเลย
ดู อันนี้มีรสชาติแบบว่า
เอาเลยลูก เอาเลยตามสบายตามสบาย
กรอบเนี่ย อันเล็ก
เปลี่ยนแบบเป็นพับบ้างเป็นอะไรบ้างอะไรเงี้ย ไม่เดี๋ยวใส่
ของหวาน ไปเลย
อะไร
หาแล้วก็
ไม่ได้ใช่ไหม นี่กูไปลองมาไงกูสั่งมาสั้นเดี๋ยวกูเอามาให้มึง หรอเออใช่จะได้ตั้งโต๊ะ
ตอนนี้เราก็กินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เรากำลังจะนั่งรถไป เวเนเซียนต่อนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าคนจะเยอะขนาดไหนนะฮะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นวันหยุด
เดี๋ยวดูรถเราจอดได้ตรงไหนของไม่จำเป็นฝากไว้ที่รถนะคะ ถ้าเป็นช็อปแบรนด์ต่างๆ ก็จะมีสามสกุลให้เราเลือกเงินไทยฮ่องกงมาเก๊านะคะ เอาคุยหน้าเรือจำเป็น
ตอนนี้เราก็มาถึงเวเนเซียนแล้วนะครับ
โอ้ คนเยอะมากเลยอ่ะอันนี้เป็น ท้องฟ้าจำลองนะครับ แต่คนเยอะมาก นี่เราขึ้นมาชั้นสองแล้วนะครับ ชั้นสองก็จะมีท้องฟ้าจำลอง แต่คนก็เยอะมากเลย
ตรงเวเนเซียนนี้นะครับ มันก็มีทั้งโรงแรม คาสิโน มีทั้งร้านอาหาร ร้านกาแฟ ร้านขนม ก็ร้านข้าว ร้านนั่งชิลอะไรอย่างเงี้ย สตาร์บงสตาร์บัคมีหมดนะฮะ ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือที่ช้อปปิ้งนะครับ แบรนด์ดังทุกแบรนด์อยู่ในนี้หมดเลยนะครับถ้าเราเดินขึ้นมาชั้นสองนะครับ มันก็จะมีท้องฟ้าจำลอง แล้วก็มีที่ร่องเรือ ชมความสวยงามของตึก เวเนเซียนนะครับ ตอนนี้เราก็เดินช้อปปิ้ง เดินชมความงามของตึกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมานั่งพักผ่อน กินน้ำชาร้านนี้นะครับ
มีแต่คลิปถ่ายกินเลย
<laughs> มีในคลิปกิน คลิปนี้ไม่มีอะไร กินแล้วก็กิน กินแล้วก็กิน อันนี้เพื่อนผมครับ เขากำลังนั่งสมาธินะครับ อันนี้เขาไม่ได้กินอะไรเลยนะครับ ไม่นั่งสมาธิอยู่ แค่ใช้คำว่าจำศีลก็ได้ครับ ก็จะประมาณนี้นะฮะ
ตั้งแต่มาเพิ่งได้รับ
เออ ตั้งแต่มา สามวันสองคืนก็วันนี้แหละ เห็นเพื่อนผมหลับฮะ เฮ้ย ไม่ได้หลับสิวะ นั่งสมาธิอยู่
ซื้อของมาเพิ่มเติมใช่ไหมคะ อันนี้จะต้องไป repack อีกรอบหนึ่งถูกไหมคะนะคะก็รับกระเป๋านะคะ
ตอนนี้เราก็มาอยู่สนามบินมาเก๊าแล้วนะครับ เรากำลังจะบินกลับประเทศไทย เพื่อนผมยังไหวอยู่
ไปต่อได้ ไปทันแน่แล้ว
ตอนนี้เราก็ผ่าน ตม.เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ขอบอกคำเดียวว่าคนเยอะมาก ยืนต่อคิวน่าจะประมาณเกือบสองชั่วโมงอะฮะ โอเค แต่ก็ไม่เป็นไร ตอนนี้เราก็เข้ามาข้างในเรียบร้อยแล้ว เรากำลังเดินไปเกตนะฮะ
เดี๋ยวเราเดินไปเกตสิบแปดนะฮะ
กำลังนั่งรถ ไปขึ้นเครื่อง
กำลังจะขึ้นเครื่องแล้วนะฮะ คนเยอะมาก
ตอนนี้เราก็อยู่บนเครื่องแล้วนะครับ เราจะใช้เวลาเดินทางสนามบินมาเก๊าไปสุวรรณภูมิก็ประมาณสองชั่วโมงครึ่งนะฮะ
แต่เครื่องบินนี้เขาบอกเครื่องบินใหม่เพิ่งซื้อมาได้เดือนเดียว
หมายถึงว่าเพิ่งไปได้ใหม่มาเลย
โอเคครับเดี๋ยวเจอกันที่สนามบินไทยเลยครับ
กลับไปใน TikTok อ่ะมึงลงกูไปแล้วนะ
เรา <laughs> โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาถึงสนามบินสุวรรณภูมิเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถือว่าทริปนี้เราก็จบเพียงเท่านี้เนาะ เดี๋ยวไว้เจอกันทริปหน้าครับผม บ๊ายบาย